YG Entertainment ประกาศ จีซู BLACKPINK ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อย หลังล่าสุดค่าย YG ต้นสังกัดประกาศผ่าน Weverse ว่า จีซู BLACKPINK ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นในวันที่ สาม และ สี่ ของเดือนมิถุนายน สมาชิกเพียงแค่ สาม คนได้แก่ เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ยกเว้นจีซูจะเข้าร่วมงานคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink จัดขึ้นในโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น